ต้มไข่พี่น้อง <laughs> สองหน่วย ต้มไข่สองหน่วย อืมผ้าเหลื่อมพี่น้อง
ตบก็ตบท้องน้อยมันจะสั่ง
ต้มสองหน่วย สิพาน้องไปเยี่ยงกบพี่น้องถ้าถ้าฟังฟ้าว่าฝนแล้วฝนตกมาจังไปเยี่ยงเพราะว่าฝนตกแล้วกบมันสิออกเนาะ กบมันจะออก
ขันฝนบ่ตก
ฝนบ่ตกมันบ่ออกกบเขียดเขียดมันออกอยู่พี่น้องแต่ว่ากบมันบ่ออกเนาะถ้าฝนบ่ตก
เอาเขียดเด้ ปิ้งตำบักถั่ว
เขียดมันหลายอยู่พี่น้องเยี่ยงจำ
อ๋อหมูรูเธอหน่อยอันนี้ตู้
จะเลิกกินอีกสองหน่วยกินแต่ละสองหน่วย
เดี๋ยวหัก
อ้าว
ใครไม่กินหน่อย
ก็ยังได้สองหน่วยก็เลิกๆจะกระโดดกินอีกอันนี้นี่ได้ยังนี่ นี่ปีปากเป็นอย่างนี้พี่น้อง นี่ไข่สองหน่วย หืมเจ้าคิดอีหยัง
คือจะขึ้นอีกอ่ะ
หืม
กราบทักทายสวัสดีและสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์สุผู้สุคนเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฟังใดก็แล้วแต่ <laughs> มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ สองอ้ายน้องเฮาคือเก่าเนาะ NongLat
ช่องไอ้น้องพากินคือเก่าพี่น้อง
NongLat สายกินเนาะแต่ก็
สวัสดีพี่น้องคำแซงมานานเนาะจือหน้าจือตากันได้เนาะกลางคืนพี่น้องมันก็ยังเหมือนเนาะคือสิจือได้อยู่ดอกพี่น้อง
แต่ก็สิบังเด้อ มืดแหน่
จือได้อยู่บ่พี่น้องอ้าวนี่
โอ้ยเขาเจออยู่ดอกไง
อยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาพี่น้องก็
อยู่เถียงนาหน่อย
เหมือนเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ
ฟ้าเดียมมา
หนึ่งทุ่มทุ่มกว่าเนาะ มันเจ็ดโมงพี่น้องเจ็ดโมงแลงเนาะ ก็
อืมแน่แน่
น้องเพิ่นว่าสิตำมัน
แน่
ตำบักลุงตำมะละกอเนาะ
กินข้าวแดงพี่น้อง
ตำซั่วใส่อันข้าวปุ้นเนาะเพิ่นนั่น สิตำเพิ่นก็อยากถ่ายคลิปให้เบิ่งนะพี่น้องว่าบรรยากาศอยู่
ยามแลง
ยามแลงพี่น้อง ฟ้าก็ฮ้องท้องฟ้าก็มืดครึ้มฟ้าเหลื่อมฟ้าแตกฟ้าดังพี่น้อง ก็ ถ่ายหลายรอบแล้วแหละกล้องมันค้างพี่น้องก็เลยแบบอืมจักสิแนวใด
ก็สิเอาโทรศัพท์ถ่ายมันก็
ถ่ายลบไปลบมา ย้าน
มืดเนาะ
ย้านฟ้าแตกฟ้าดังในโทรศัพท์ก็
ย้านฟ้าผ่า
แต่ก็มันก็บ่แจ้งเนาะโทรศัพท์มันจักมืดพี่น้อง
อืม
ตัวนี้ไคแน่พี่น้อง
เสียงดังฟังชัด
อืม
แต่มันค้าง
มื้อนี้ก็คือ ตำมะลุงมะละกอพี่น้อง
เอาตั้ม ได้นอกบัดเนาะ
บัดอันนั้นคือบ่บ่ทันได้ลวก
เอียงไปไปด้วย
ข้าวปุ้น
มันบ่สุกแล้วบ่ปาน ลวก
เออเขาลวกแล้วมันแม่นแต่ว่า
เออไข่ ย่างไข่จ้ะ
เออไข่อยู่ไสจ้ะปะ ที่เขา
ในที่เผา ในส่ง ข้อยก็ว่าไข่สุกดูแม่น
แล้ว
เอาเจ้ยอีหยัง เอามาฟาดเผาอยู่เดี๋ยวเขาก็เอาเมียเด้อ
เดี๋ยว เอาแล้วเอาแล้วคือทีหลัง
เอา
ตำเลย
นัว
สิสุกเลยแหละมันมันอันนั้นเปื่อยเลย
เอาใส่ข้างขางเอา
เดี๋ยวสิพาน้องไปเยี่ยงกบพี่น้องอบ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 อับอับ
ไปเนี่ยก็ผูกเสือกไว้กับแอวได้ ไปไกลบ่ได้
เจ้าอยู่เที่ยงเจ้านอนถ่ายอยู่เที่ยงน่ะ
บ่บ่ย้าน
อ่ะ นอนกระยานไปน้ำกระยานเฮ็ดได้บัดนี้ นี่พี่น้องตอนนี้ก็ เอาอันข้าวปุ้นพี่น้อง เอาข้าวปุ้นอ่าที่เราต้มเนาะข้าวปุ้นนะเป็นข้าวปุ้นแห้งพี่น้องข้าวปุ้นสำเร็จรูปเนาะ
กระปุกสำเร็จรูป
เราก็เลยเอา เอาไปลวกเนาะแล้วก็ สิเอามาอัน คั้นออกน้ำแล้วก็สิมาใส่
ขันออกน้ำขันเอาน้ำออก
เออ
ขันออกน้ำ
คั้นออกน้ำนี่กล่องพี่น้องเป็นตะนายนี่ถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่าย สิบสาวเทื่อเลยนี่เป็นนายก็อยากทิมโหลดก่อน กล่องนาโนเทคพี่น้อง โอเค มันก็แจ้งอยู่แต่มันขางพี่น้องมันอยากตายแล้ว อยากขึ้น ถ่ายได้ก็บ่ได้พี่น้องจนเมื่อยแล้ว
อยากหายก็บ่อยากหาย
อยากหายก็ปานนั้นหิวข้าวนำ
สงสารแต่กูบ่ได้แฟตปะเนี่ย
หึ
มันจะมีแฟตของมันต่อ
ให้น้องเพิ่นเฮ็ดสู่กินพี่น้องมื้อนี้
มันจะน้อยแหละ เขามาน่ะไปเที่ยวนะเห็นเจ้าน้องไปนำ อืม
ไปคือกันหมดหั้นแหละ
เก้ย
ล้างข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยตามสั่วมาคุงเนาะ ใส่ข้าวปุ้น มามีจัดแต่งอีกได้พี่น้อง
อ้าวคำหนึ่งคำหนึ่งบวงตักสดด้วย
อืม มา อยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเดี๋ยวพ่นกับผาคือสิตกแล้วก็เศร้าสิตกเศร้าแจ้งอยู่ได้ท้องผา
ก็เอิ้นในสีเฮือนของแท้
ข่อยอืมว่าสิไปเยี่ยงกบอะไรพี่น้องมื้อนี้
ข้อยสิอยู่กับไผบัดนี้
เยี่ยงกบเยี่ยงเขียดไปนำกันจะบ่หันอยู่เที่ยงกะ
สิสิแล่นหนีปะข้อยได้
อืมเออเอาเสือกมัดแอวกันไว้
แกงผ้าน้ำดังเจ้าโลดเด้
เอาแพรมัด เจะไปเลย
ผูกแนวไว้
เจะใส่แอวไปเลยแล้ว
เหี้ย
ตอนนี้ก็ดึกแล้วได้พี่น้องเขาช่องทุ่มแล้วบ่จัก
เฮ็ดแต่ <laughs> เฮ็ดแต่หนึ่งทุ่มพู้นเนาะ จนฮอดสองทุ่ม
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้วแหละ
สุกแล้วบ่จักไผ เอาเพิ่ม ก็จะสิมีแรง ไปไต่กบ <laughs> เอ้าต้มไข่
อิหยัง อิหยังกินไข่ดิบเพิ่มๆก็มีแรง
อ้าวฝรั่งโอ้อีสานเขาเอิ้น
อิหยังอิหยัง
เขาเอิ้นอิหยัง อิหยัง <laughs> อิหยังนะแม่นี่เขาเอิ้นอีสานโปรตีนเด้
อืมเจ้านี่นะ โปรตีน
โปรโปรโปร
โปรดักชั่น
โปรตีน
โปรตีน
ว่าบ่มีมารยาทดิกัน นี่ สิแล้วเลยเด้ เอาเพิ่มเพิ่มไข่
เอา
เอียง
หึสีอิหยัง
เอียง สิเป็นอีสัง
สิเป็นหยัง
เกิน
สิพาน้องเพิ่นไปเยี่ยงกบพี่น้องถ้าถ้าฟังฟ้าฟังฝนแล้วฝนตกมาจั่งไปเยี่ยงเพราะว่าฝนตกแล้วกบมันสิออกเนาะ กบมันสิออก
ขันฝนบ่ตก
ฝนบ่ตกมันบ่ออกกบเขียดเขียดมันออกอยู่พี่น้องแต่ว่ากบมันบ่ออกเนาะถ้าฝนบ่ตก
อืม เอาเขียดเด้ ปิ้งตำบักถั่ว
เขียดมันหลายอยู่พี่น้องเยี่ยงส่ำ
อ้ออุมัน
ได้อยู่
แซ่บปานยังวะ
ว่าสิบ่มีบักถั่วตำติ
ห่วย
ปิ้งตำบักหุ่งอีกบักหุ่งอีกแหละ
บักหุ่งเด้
ป๊อโตเว้นนี่ก็บักหุ่งพี่น้องตำซั่วเนาะในคลิปคำแซงเห็นอยู่
จนขี้แตก กินอะไรสิไป เอามาจานสีบอกบอกมา อ่า ม่วนบ่ได้ ว่า อันนี้ออก
แซ่บอยู่บ่น้อพี่น้อง
โอ้ยระดับนี้แล้วสายกินมันต้องเฮ็ดเป็นนำ
อืม อืมอิหยังจะสิเฮ็ดบ่เป็น
อันนั้นเด้
อืม
เพื่อนเฮ็ดบ่เป็น
เจ้าถนัดเบิดเป็นเบิดเลยจ้ะ
เอ้า มีแต่เพื่อนได้เฮ็ดบ่เป็น
ทั้งเสียงกบเสียงเขียดฮ้องได้ยินบ่เดะเนาะ
อืม
มันเข้าอยู่บ่เดะเนาะ
แตกเอออยู่ขี้แตกจักเนาะ
ได้ยินอยู่เนาะท่านผู้ชมคือสิได้ยินนั่นแหละเสียงเขียดฮ้องเนาะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยอยู่เถียงไร่เถียงนาเนาะ
ยามแลง
เอาแบบแบบในมื้ออื่นเนาะพี่น้องถ้า ถ้าคลิปต่อไปเนาะ ถ้าถ้าสิตื่นหั้นนะถ้าสิตื่นตอนเช้าเบิ่งบรรยากาศยามเช้านะพี่น้อง
ทันอยู่บ่เดะตอนเช้านะ
<laughs> สิไปเอาควายออกแต่คอกอิหยังนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าอันมีควายอยู่ประมาณสามสี่ตัวเนาะอยู่ในคอกนั่นแหละอุ้ยฟ้าเหลื่อม
เป็นว่า เป็นบ้าปานนี้
แล้วแล้วบ่นี่
เดี๋ยวเด้ ย่อเอาได้ยังแต่ไข่เดี๋ยวเด้อบ่ทันสุก
บ่วงบ่วงในไสแหน่ บ่วงบ่วง สองอันพอ ไปไปเอาไข่ไป
อาจจะก็ไปเอาไข่เดี๋ยวสิมาสวนเข้าไปจะได้
หึ อ่าย้านว่าจะอยากได้ไข่จะมักบ่แม่นไข่
โอเค นั่นเด้กระตุกอยู่หั่นเด้
สองหน่วยได้
ถึงสอง
อ้าวสองหน่วยข้าวต้มไข่สองหน่วย
ไข่ไก่เหรอ
ไข่คอยแล้วก็เอามาแต่บ้าน นี่
ไก่จะไปอยู่ในถุง
อันนี้ก็ไข่คอยคือกัน มันบ่มีไผพี่น้องอยู่เถียงไร่เถียงนาเนาะ ถ้ามีไผอันไฟไต่แบบแจ้งๆคือสิคักพี่น้อง นี่ก็ใส่ไฟโคมเอาเนาะเด้
ไปพบกันเดียว
ไฟฉาย ไต่
ไฟฉายแต่ก็ว่าไฟฉายบ้านจะเอิ้นไฟฉาย
เออก็ไฟฉายแล้วนี่คนก็ สุกอยู่บ่เด
โอ้ย
เยิ้มบ่พอดีบ่
เดี๋ยวมันจะมันยังเป็นน้ำอยู่นี่เอามาต้มไว้จะท้องหน่อยค่ะ ต้มไว้เมื่อคืน บ่ได้เรื่องนี่แต่บ่ผ่านบ่ผ่าน
ตัวใหม่
เออ น้ำมันได้โผล่จัง
ตัวใหม่อีกพี่น้อง เดินหน้าคักนะ คักแล้ว
ของมักเพิ่น
อืม
เขาหักบุฟเฟ่ต์เขากินจั่งซี้แหละ
อืม
เปลือก
โดดเนาะโดดโดดเป็นโดดเหรอ
เปลือกไข่กองอย่างเพ่งหมู่กินซี้นกินหนัง
อืม
กินไข่
อะไร เดี๋ยวสิไปนั่งกินผู้เดียวเนี่ยนี่
อ้าว
ข้อยก็อยากเลย ไปเลย ยามมานี่
มันน่าติเขา กินตำบักหุ่งหมดมื้ออ้วนเป็นค่ะช่วงเขา
<laughs> ทิปเขาพี่น้อง
นี่มาเขียบอีกนะฮะ
มีมาเขียสุกสุกแล้ววันนี้
ก็ไปกินมื้ออื่นเช้าสุกแล้ว
อ้าวบัดที่อ้ายช่องมื้อนี้ช่องสามเทื่อคือบ่เห็น
พี่มันอยู่เจแล้วซองจะเบื้องนี้
<laughs> เราช่องเทื่อบ่ได้เราช่องมื้อนี้
ยังอีกมื้ออื่นหมากหนึ่ง ตัวนี้ป้าไปกินเช้า
อืมว่า
ประหยัดเด้ มาอยู่
มีการประหยัด
อ๋อมาอยู่บ้านหมู่เรือนกองเด้
อืม
ก็ประหยัด
บ้านหมู่เรือนเกาะไผบ้านหมู่เรือนเกาะ
บ่มาอยู่บ้านอ้าย
อืม โซ่ท้องโซ่พุงเนาะ
กินข้าวพี่น้อง ตอนนี้มาพี่ เออ
ข้อยก็อายคือกันนะเจ้ามันควรยามมา
อ่ะ
มันเห็นเจ้าเครื่องเดียว อืม ตำบักหุ่งนี่บ่เห็น
เห็นอยู่ นี่เอาเส้นนี่เอาเครื่องคืนกระตายฮะ เนาะ
เห็นอยู่แล้วกัน
เห็น
ใช้เขาเบิ่ง <laughs> ผักบุ้งพี่น้อง เขาเก็บมาลายอยู่พี่น้องไปคอเขาเนาะ
แล้วใคร เหี้ย
อืม น่ากระโดดน้ำ
โอ้มันหอนหอนเมื่อกี้นี่ เบิดแดะเบิด
อืมอืมอืม
โอ้เกือบเบิด
เว้าอิหยังก็ลือเจ้า
อ่ะ โมรูเธอหน่อยอันนี้ตู้
เจ้าเลิกๆกินอีกสองหน่วยกินแต่ละสองหน่วย
เดี๋ยวเธอหัก
อ้าว
ใครไม่กินอะไร
ก็ยังได้สองหน่วยก็เลิกๆจะกระโดดกินอีกอันนี้นี่ได้ยังนี่ นี่ปีปากเป็นอิหยังนี่พี่น้อง นี่ไข่สองหน่วย หือเจ้าคิดอีหยัง
คือจะขึ้นอีกอ่ะ
หือ
เดี๋ยวก็จะตัวแรกนี่มันจะตก
มีหัวมี
เดี๋ยวว่าจะซื้ออะไรอ่ะ มันเจอ หัวซื่อๆกับว่าเขาคิดเด็ด เจ้ อืม อือ แต่มองคงหมดมือ จะอาบแล้วนะ ยัง อย่าไปอาบเลย
ถามน้ำพ่น
อืมมาถามมาเถอะ แต่มันบ่ตกเนี่ยบ่ได้อาบ
อืมบ่ตกกับแป๊บ
เบิกแห้ง สุกหักมัน ใส่ขนมจีนด้วยนะน้ำยา มันมีปลาเอง
อืม จมอยู่
จมผู้เดียวค่ะ เนาะ
บ่กินนั่นดอก
เอ้า แล้วบ่กิน
เผ็ด
อืมนี่นะเป็ด เติม
อย่า
มะเขือส้ม อืม ฝนตกฟ้าก็ฮ้องเนาะ อากาศดีมื้อนี้
ความคิด
อีหยังก็อากาศดี
เราไปมาๆแล้วก็หัวพี่น้องคิดหยังเด้
อ้าว <laughs> แต่มันอากาศดีสิว่าจั่งใด
นี่หัวเจ้าบ่แม่นแนวนั้น
อ้าว อ้าว จับก่อน สุกตัวไปแจกไฟเจ้าเลย กินไปกินมาสิแสบไข่ได้ป่ะ อืม แสบแห้ง ฝาไปใช่เลยเนาะ ไป ไป โอเค กะยำแดงเนาะสามส้ม
เท่านอน
น่าจะได้ว่าไปเลย
เน่เน่เน่ เน่คิดแล้ว
เราจะไปใส่ก้มเลย ที่บ้าพานอน จะเอาไปต้มเมื่อได
อืม
คือมาต้มไว้ จะจงมันแบบยัง
เอามาแม่
อียา กับปุ่นแตกค่อยๆจะแตก มามาสามตัวไปกินข้าวนอกกัน อืมเจียงกบเจียงเขียดเนาะแอบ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  เฮีย
อย่าน้ำคอยวิ
อ๋อ
จะได้กิน
กระแบ่งกัน
มันนะ
จังสั้นบ่จ้ะ
ไข่สองหน่วยกับแบ่งกันคนละหน่วย
จะกินน้ำคอยเฮ็ดแนวสั่นเมื่อกี้นี่
ผมกินเท่าไหร่
ปู
อืม
ปู
เดี๋ยวจะมาใช้หายไปชี่
โอ้ ถ่ายถึงเรื่องเราไปหาหลายที ปะ
<coughs> คนละครึ่ง
เอ้า
อันนาครึ่ง เออ
เอ้า โอ้
คอยวันนี้
ซึบอ๋อมันคือบ่ขาด
อันนี้ดิเห็นว่าอีกบอกเจ้าไข่แดงเข้าไปอีก นั่งมันเด้
หนังไข่
เอ้า นั่งมันเปลือกมัน
จะคือบ่บอกกันดิ โอเค หัวอะไรนี่มือแดงหายไปแล้ว
อืม
มื้ออื่นนี่ก็คนละหน่วย ตัวนี้ของข่อย <laughs> ตัวนั้นของเจ้า
น้อยนา
น้อยนะเอออันนี้น้อยหนาอีดีนี่ <laughs> อันนี้น้อยใหญ่โอ้ยอันนี้ น้อยหนาเสือ
มะเขียบ
<laughs> สิไปน้อยหนามาต่อมัน ใหญ่หนา <laughs> โอเค
ถ้าฝนตกก็บ่ตกโอ้
เลิกคุณแล้ว ขันจะสิเอามือยุบหั่นโอ้ขันจะสิเอามือยุบใส่บ่วงกูว่าจะยุบใส่ปากหรือเปล่าเนี่ย อืม
ลงแม่กระปุก
แบบเป็นแว่นๆ น้องไข่ บ่มาก็เขาเป็นอย่างไรมันไม่ใช่มาด้วยมือ
แค่ได้เป็นอย่าง
อืม
มีคนเยอะอ่ะหนึ่งกบหนึ่งเขียด
ก็ออกให้
พวกทางเลยมาเลือดใหม่ นั่นแหละพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้ก็ พา กันมาพาน้องเพิ่นมาอั่น
เถียงนามื้อแรก
เบิ่งบรรยากาศอยู่เถียงไร่เถียงนานะพี่น้องยามกลางคืนมาว่า
มาเนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งเนาะ
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า
ว่านอนอยู่นอนอยู่นามันเป็นแนวใดพี่น้อง นอนเถียงก็คือเราเห็นแหละที่คลิปผ่านมาว่า คลิปเป็นแนวใดเนาะ
แจ้งแจ้ง
มันบ่ค่อยมี
นอนนานอยู่เด้มื้อแลง
แนวแอบเนาะมันก็สิหนาวแหน่ เนี่ยผมก็สองสามผืน อื้อตัวผู้ข้อย <laughs>
มันใส่ช่องพื้น
อืม
ประตูมะนาว
เอาล่าไหม
กะจั่งใดฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เนาะฝากติดตามคลิปต่อไปแหน่ ก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปเด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ไปเลย ลาท่านผู้ชมไปเลย
<laughs>
คือเพิ่นสิบ่มีคลิปอีกเว้า
เอา
ลาไปเลย
เอาไป ก็ได้เฮ็ดนั่นเด้พาสปอร์ตเด้ก็สิไปเมืองเลยเด้
ไปมันติดโควิด
ไปเที่ยวไทย <laughs> เออก็แม่นเจ้าพู้นแหละ พ้อกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย
บายคุณผู้ชม
จ้ำ ใช้หัวบ่ถึง
จ้ำ
จ้ำ
อืม จ้ำก็จ้ำ